ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
Don't.
ดาบสองเล่มนี้
There's no spray paint on.
เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ไง ฮ่า ฮ่า
First blood.
ไง ย่า บุกทะลวง ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า ไง ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
กำลังไป
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
ย่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
An ally has been defeated.
ฮ่า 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 ย่า ไง
Slayer has been
ดาบของฉัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮ่าเสร็จฉันละเอาไปเลยย่าเฮ้ยฮ่า
You have been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Enemy An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
ขอโทษโจมตี
ฮ่า
ลิลีนาได้เลย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
Your tower has been destroyed.
บุกทะลวง ย่า
โจมตีพุ่มไม้ด้วย
ช่วยกันก่อน
โจมตีโยน
เฮ้ย
An enemy has been defeated. Shut down.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โจมตี Dark Slayer
Slayer has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมี
An ally has been defeated.
เพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated.
ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ไง
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
An ally has been defeated.
ไง ลุยแล้วนะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร หนึ่ง ฮ่า ฮ่า ฮ่า
You have been defeated.
ถอย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
Your tower has been destroyed.
ฮ่า ไง ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน ลุยแล้วนะ สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า บุกข้างบนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
An ally has been defeated.
เฮ้ยฮ่า <laughs>
An ally has been defeated.
ย่า ย่า ฮ่า ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ช่วยดู เอาเลน
ฮ่า เสร็จฉันละ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated. Enemy double kill. Dominating.
ช่วยดู คริกซี่
Double kill.
สัญญาณเน็ตปกติ
Triple kill.
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
Shut down.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ฉันเห็นและรับรู้
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Your team has destroyed a tower.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
จงสูญสลาย
An enemy has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill.
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน โจมตีป้อมศัตรูเลย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
Nice assist!
Legendary!
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด ช่วยดู เทวดัส
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ช่วยด้วย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
R E E U E R E E U E R E
ฮ่า ฮ่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อดีตเป็นเพียงความ
Infinite Slayer has appeared!
ฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไป ต่อ
Prepare for the final battle!
รวมตัว โจมตี Dark Slayer R E E U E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 
Legendary! An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหนลุยแล้วนะ
Infinite Slayer has been defeated!
ดาบของฉันมันเปล่งประกายข้างบนนี้
Legendary!
ลุยแล้วนะ
Double kill! An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่
Hey! Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมศั แตกลงแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
An ally has been defeated. Ultimate.
สอง
Victory!